Limit
อย่างที่บอกเนาะก็คือเป็นแนว roguelite คุณกำตังมาแล้วคุณไม่รู้คุณจะได้อะไร คุณอาจจะดวงดีเปิดซองแล้วได้ rare ขั้นเทพ หรืออาจจะเกลือหน่อยนะครับเปิดได้ rare กากาก็จะแบ่งเป็นซองอีก 2 แบบนะครับก็คือ seal ก็คือตรงตามชื่อเนาะเป็นแบบปิดผนึกคุณเอาซองมา 6 ซอง
อืม
Magic จะเป็นการ์ดที่มีซองน่าจะเยอะกว่าทุกการ์ดเพราะซองหนึ่ง14
ใช่
ใบคุณจะเอาการ์ดทั้ง84ใบนั้นนะมาจัดเป็น deck ที่บอกไว้ว่า limited เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันที่การ์ดขั้นต่ำที่ 40 ใบเท่านั้นผิดจาก
อือฮึ
60 การ์ด Construct หรือของ Commander ที่ใช้ 60 กับ 100 ใบ หรืออีกทีหนึ่งคือ draft ทุกคนเปิดมาถึงซองปุ๊บ คุณหยิบใบที่คุณชอบที่สุด หรือ player ที่ดีที่สุด
อืม
หรือ draft number one ของคุณมาหนึ่งใบ
ใช่
แล้วคุณก็ส่งสิทธิ์ต่อไปให้คนข้างๆคุณก็รับสิทธิ์ต่อจากคนข้างๆมาอีกทีแล้วคุณก็
อือฮึ อืม
draft ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ3ซองเนาะก็จะได้ทั้งหมดมา 42 ใบพอดี คุณก็เอาทั้ง 42 ใบนั้นนะมาจัดเป็น deck 40 ใบของคุณ คนอาจจะงงนะครับว่ามี 42 ใบแต่ทำไมคุณจัดได้ 40 ใบ Magic มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า land อยู่ ทุก deck ต้องมี
อืม basic land เอาจากร้านเลย
Magic ใช่ร้านน่าจะมีให้นะครับ
ก็จะเป็นข้อดีของการเล่น Limit นะครับคือ 1 เกมมีความสดใหม่อยู่ตลอดคือคุณเล่นเกม draft pod ที่แล้วกับ draft pod เนี้ยคุณไม่มีทางได้การ์ดซ้ำอ่ะคือซ้ำก็ต้องน้อยมากๆอ่ะทุกคนจะได้เล่นอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเพราะคุณไม่มีวันเปิดซองได้ของเดิมเว้ยและอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณไม่ต้องมีอะไรติดตัวมาเลยเว้ยนอกจากเงินคุณก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับไม่มีเวลาจัด deck ไม่มีเวลาอัปเดต meta ไม่มีปัญหาเพราะคุณก็แค่ต้องรู้จักการ์ดในชุดนั้นคุณก็เล่นได้แล้วจบงานได้ของกลับบ้านติดไม้ติดมือด้วยแน่นอนก็สิ่งที่คุณเปิดซองมานั่นแหละก็เป็นอีก format หนึ่งที่เรียกว่าเป็นจุดขายของ Magic เลยก็ว่าได้